สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับ การปลดล็อกนะครับ เครื่องค้างชำระนะครับ ตัวนี้เป็นอ่า realme นะครับ ซี สามสาม นะครับ แต่ก่อนนี้เราจะใช้เป็นโปรแกรมนะครับอ่า Pandora นะครับ ตอนนี้เราจะจะเปลี่ยนมาใช้เป็นโปรแกรม rtc tool นะครับ นี่ปลดล็อกถาวรเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เปิดโปรแกรม rtc tool นะครับ เลือก Unisoc นะครับ เลือก Chip Type นะครับ เป็น ที หกหนึ่งสอง นะครับขีดหกสิบสี่นะครับ เลือกหัวข้อ Write นะครับ เลือกเฟิร์มแวร์เป็น อาร์ ที ซี นะครับ แล้วก็browse ไฟล์ไปหาไฟล์ปลดล็อกของเรานะครับ โอเค ออกมาแล้วก็สั่งแฟลชได้เลยนะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับ ปิดเครื่องนะครับ ให้ดับสนิทนะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เสียบสายได้เลยนะ โปรแกรมก็จะทำการนะครับ เขียนไฟล์ปลดล็อกของเราให้นะครับ จากตอนแรกนะครับที่ผมใช้เป็นจะเป็นโปรแกรมอ่า Pandora นะครับ ก็จะทำการปลดล็อก network แล้วก็เปลี่ยน ไอ เอ็ม ไอ นะครับ ตอนนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็น rtc tool นะครับ ตามเงื่อนไขของโปรแกรมที่ออกมานะครับ ก็จะใช้เวลาในการแฟลชสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะพักวิดีโอไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้โปรแกรมก็กำลังแฟลชไฟล์ซูเปอร์อยู่นะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่นะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดติดปัญหาซ่อมโทรศัพท์นะครับ จะปลดล็อกโทรศัพท์หรือว่าโทรศัพท์มีปัญหานะครับ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ที่เพจ Facebook นะครับ แบงค์โฟน นะครับ หรือจะ add ไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับ ที่ที่ id line นะครับ banknann นะครับ B A N K N A N N นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด หก นะครับ หก สอง หก แปด ศูนย์ หก สาม นะครับ อ่านี่ผ่านใช้เวลามาประมาณ สี่ นาทีกว่านะครับ เดี๋ยวก็จะแฟลชซูเปอร์ก่อนนะครับ เราพักกันต่อนะครับ อ่าโอเคนะครับ โปรแกรมก็จะแฟลชเสร็จให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากแฟลชเสร็จนะครับ เครื่องก็จะมีการติดดับอยู่นะครับ เราต้องทำการปลดล็อก bootloader ก่อนนะครับ ให้มาเลือกที่โปรแกรมนะครับ เลือกเป็นหัวข้อ Service นะครับ เลือก bootloader นะครับ เลือก Unlock bootloader กด Do Job ได้เลยนะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับ ก็รอบูตนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเสียงลดเสียงเสียบสายนะครับ พอโปรแกรมเจอเราก็ปล่อยมือออกนะครับ มันก็จะทำการนะครับ unlock bootloader ให้เรานะครับ โอเค นะครับ หลังจาก unlock bootloader แล้วนะครับ ข้างบนนะครับ หัวตัวโทรศัพท์นะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นนะครับ ก็เป็นปกติของการ unlock นะครับ หลังจากนั้น เราก็จะมาทำการนะครับ ปลดล็อก network กันนะครับ ด้วยการใช้ R อาร์ ที ซี นะครับ ก็ล็อกเข้าเว็บนะครับ rtc tool นะครับ
ถ้าสายอย่างเดียวมันไม่มีอะเนาะมันจะ มี
แล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เลือกหัวข้อนะครับ Network Unlock นะครับ เดี๋ยวเราจะเอา อี เอ็ม ไอ นะครับ มาใส่นะครับ
ใช่ตรงนั้นเป็นเป็นปกติมันจะเป็นห้าแอมป์ตรงนี้มันเป็นหกห้าวัตต์ ตัวนี้ให้ได้สาม
ถ้าบางตัวก็อาจจะดู อี เอ็ม ไอจากด้านหลังได้นะครับแต่ว่า
เพราะว่ามันจะเป็นหัวของที่เข้ากับมันแล้วแต่ถ้ามันอยู่เนาะ
เพื่อความชัวร์นะครับ เรารอให้เครื่องติดนะครับ แล้วก็
ไม่ไม่ใช่ของ
กดดาว sharp ศูนย์หกนะครับ
ถ้าเป็นหัวไอซีสองฝั่งมัน ส่วนใหญ่อะที่พูดถึงนะ
sharp นะครับ
จะมาแค่ชุดละยี่สิบวัตต์ไม่มีเยอะ
เพื่อเช็คอี เอ็มไอ นะครับ
พวกหัวอะแดปเตอร์ของแท้ยังมาไม่ถึงนะที่ได้มาสิบห้าวัตต์เอง
นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเซ็ตตัวเครื่องกันก่อนนะครับ เพื่อจะเข้า ให้เข้า เช็ค อี เอ็ม ไอ นะครับ โอเคนะครับ ก็เข้าเมนูได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาปลดล็อก network กันอีกทีนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนเลยนะครับ โอเค เช็คนะครับ ก็เข้าหน้ากดโทรออกนะครับ หน้าโทรออก อ่า หน้าโทรออกนะครับ กดดาว sharp นะครับ สาม เก้า สอง สี่ สาม นะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ อ่า นี้ ขึ้น no lock นะครับ แต่ว่าอาจจะมีการปลดมาแล้วนะครับ ตัวนี้ ลองลองใส่รหัสเพื่อจะปลดล็อกดูนะครับว่าเข้าไหมนะ ใช่ สามเก้า แปดแปดหกเก้าหนึ่งใช่ อ่านะครับ no need to unlock นะครับ แสดงว่าเครื่องตัวนี้เคยปลดมาแล้วนะครับ เราก็ลองใส่ซิมได้เลยครับ มาไหมอ่า สัญญาณไม่มานะครับ ทีนี้สัญญาณไม่มาเราก็ต้องทำการ แก้ไขนะครับ ด้วยการใช้โปรแกรมนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้จะเป็นโปรแกรม Pandora นะครับ นะครับ สัญญาณไม่มานะครับ สัญญาณไม่มานะครับ โอเค Pandora ตัวนี้อัปเดตนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตตัวโปรแกรมนิดนึงนะครับ ออกมาเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ
เจ็ดพันเจ็ดพันพันสอง
ตัวเครื่องนะครับ ปิดเครื่องก่อนนะครับ
มีรหัสหน้าจอไหม ใส่รหัสไว้ลองเทสค่ะ เพราะแต่เครื่องน้องรหัสอ๋อมันมันรวมเป็นกดผิดไปเองใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะอัปเดตโปรแกรมแป๊บหนึ่งนะครับ
พี่จะใส่จอก่อนเนาะ
มาต่อกันนะครับ
เอาหน้าจอก่อนนะ
ที่โปรแกรม Pandora นะครับ เปิดโปรแกรม Pandora นะครับ
ครึ่งชั่วโมง
เลือกรุ่นนะครับ เป็น ซี สามสาม นะครับ
ถ้าเกินเที่ยงมันก็ได้นะ
เราก็มาที่หัวข้อนะครับ
กี่โมง สักทุ่มกว่าๆก็ได้
ล็อกนะครับ เลือก Unlock Network นะครับ
เจ็ดพันแกะจอเนี่ย
ที่ตัวเครื่องนะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ คลิกซ้ายนะครับ แบตจะหมดครับ ขออภัย อ่า โอเคนะครับ กดเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาดูที่ตัวเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าคราวนี้สัญญาณจะมาไหมนะครับ โอเคนะครับ สัญญาณมาแล้วนะครับ ขึ้นคือสัญญาณก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าซิมลูกค้าที่ใส่มาอาจจะเป็นซิมหมดอายุนะครับเดี๋ยวลอง ใช้ซิม เอ เอส ของร้านนะครับ อืมไม่เอ
ที่ท้องผูกขับถ่ายยากอ้วนลงพุงไขมันสะสมตามร่างกาย ที่ท้องผูกขับถ่ายยากอ้วนลงพุงไขมันสะสมตามร่างกายนะคะ มีกลิ่นตัวมีกลิ่นปากทานอะไรก็อ้วนง่าย แนะนำเจลลี่ไซเดอร์สูตร apple cider สูตรนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะช่วยลดความลดโซเดียมนะคะ น้ำหนักลดได้สำคัญช่วยเร่งการเผาผลาญ
สัญญาณมาแล้วนะครับ เออ ลองกดโทรออกดูนะครับ โอเคนะครับ สัญญาณมาโทรออกได้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับวันนี้ก็ส่งงานได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ